สวัสดีครับผมพระจันทร์ฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ ก็ไม่ตั้งแต่เข้าไปตั้งแต่หน้าเวทีเลยผมเห็นผู้คนมากมายรู้สึกดีใจครับตื้นตันใจเพราะว่า เหมือนกับเราได้รับเกียรติมาต่อยรายการนี้ด้วยครับ รู้สึกดีใจมากครับแล้วก็พอเข้าไปในเวทีเนี่ย โอ้โหผู้คนเยอะมาก คือมันทำให้มวยไทยกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งได้เลยครับ
นี่เลยแบบอยาก
ใช่ครับมันคือมันมันอยากทำให้เราแบบฮึกเหิมมันคือมันไม่ใช่เพราะแค่ตัวเราด้วยนักมวยรุ่นรุ่นหลังด้วยน้องๆด้วยครับเขาก็อยากจะเข้ามาต่อยในการ ONE Championship เหมือนกัน
ไงกันล่ะ
ก็เกมการชกวันนี้รัดกุมมากขึ้นครับแล้วก็ต่อยได้ตามแผนที่วางมาจากบ้านหรือว่าจากค่ายมวยครับ ไม่ครับไม่ครับไฟต์นี้คือเราต่อยหมัดซ้ายครับที่ต่อยนับเนี่ยคือหมัดซ้ายไฟต์แรกเป็นหมัดขวา ใช่ครับ
แต่จริงๆเราถนัดขวา
เราหนัดขวาครับแต่ว่ายกสองเรามาเปลี่ยนการ์ดเป็นการ์ดซ้ายบ้างการ์ดขวาบ้างครับคือทำให้คู่ต่อสู้หลง แล้วเราก็หาจังหวะช่องที่ว่าจังหวะ ที่พี่สามเอหลวมคือแผนผมมีมากกว่าหมัดแล้วก็มีมากกว่าข้างข้างขวา คือทุกอย่างครับหมัดเท้าเข่าศอกมีทุกอย่างวันนี้ ลูกที่น็อกเนี่ยผมมองว่าเป็นลูกศอกนะครับสุดท้ายเลย คือจบเกมเนี่ยคือลูกศอกสุดท้ายครับศอกขวา
โอเค การมาความยาก
คือ คือพี่สามเอเนี่ยเป็นนักมวยอันตรายอยู่แล้วเป็นนักมวยอันตรายคนหนึ่งอยู่แล้วเป็นตำนานอยู่แล้วครับ คือจริงๆแล้วเกมการชกไฟแรกกับไฟเนี้ยมันจะแตกต่างกันเพราะว่าไฟแรกเนี่ยคือเราเข้ามาต่อยในการ ONE Championship เนี่ยเราก็อยากจะโชว์เลย แต่พอกับการกลายกับ ปิดมันคือมันเปลี่ยนกันกับการเราจะเป็นโชว์เป็นการรีบเกินไป คือในไฟนี้เราก็ มารัดกุมมากขึ้นคือทุกคนจะจะสังเกตได้เลยครับว่าไฟนี้ผมมารัดกุมมากขึ้น
ขนาดนี้
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นนักมวยที่เขาออกรวดเร็วแล้วเรามีความแม่นยำแล้ว แต่คือเรามาเสริมความหนัก ให้กับตัวเราเองอย่างที่ผมเคยบอกว่าเรามีจุดบกพร่องตรงไหนเนี่ยเราก็มาแก้ไขตรงนั้น คือจุดบกพร่องผมคือเป็นนักมวยที่ออกหมัดเร็วอยู่แล้วคมอยู่แล้วแต่ผมก็แค่มาเสริมลูกหนักแค่นั้นเองครับคือ จังหวะนั้นน่ะคือพี่สามเอวเขาเมาอยู่ด้วยจังหวะที่เขาที่เขาเมาด้วยเขายืนไม่ค่อยอยู่ด้วยแล้วก็พอมันโดนศอกคือมันโดนจังๆเลยมันโดนกลางหน้าผากเลยพี่มันโดนแบบถากไปเลยครับ แล้วพี่เขาฟุบไปเลยก็ ก็ผมก็คิดแล้วว่าพี่เขาคงไม่ลุกหรอกเพราะว่าเขานิ่งหมดเลยอ่ะ
เราถึงโมเมนต์นั้นน่ะ
คือ คือโมเมนต์นั้นน่ะคืออยากจะร้องไห้นะแต่มันร้องไม่ออกอ่ะมันตื้นตันใจพี่ คือเราคือเราทำสำเร็จแล้วคือเราคือเราเหมือนกับเราตั้งเป้าหมายไว้เป้านึงอ่ะ เราอยากจะ อยากจะเอาเข็มขัดเส้นนี้ มาครอง แต่ว่ามันยังมีอีกหนึ่ง อีกหนึ่งอีกหนึ่งขั้นตอนไง คือเข็มขัดเส้นนี้มันเป็นเข็มขัดเฉพาะกาลก็จริงแต่เราอยากให้มีแค่แค่หนึ่งเดียวไง เราพยายามจะที่จะทำให้มันเป็นหนึ่งเดียวไง จริงๆแล้วผมตั้งใจมากนะกับการที่ผมจะได้มีโอกาสกลับไปชิงเข็มขัดแชมป์แชมป์โลก ONE Championship รุ่นสตรอเวทเนี่ย แต่เราก็เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรพี่ คือเขาเราก็ไม่รู้ด้วยว่าสาเหตุอะไรเพราะเขาถึงไม่ป้องกันแชมป์กับเรา มันเป็นเวลามันเป็นเวลานานมากนะเพราะว่าไฟนั้นเขาต่อยรถถังเสร็จปุ๊บผมก็ต่อยคมเพชรแล้วก็บอสชาตรีก็ได้บอกว่า มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องกลับชิงแชมป์คืน ได้มีโอกาสแล้ว แต่เขาก็ยังไม่ป้องกันแชมป์ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุอะไรแล้วแต่ว่าผมก็ไม่ได้ได้แต่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้แบบ ย่อท้อนะผมก็ซ้อมผมเรื่อยซ้อมผมเรื่อยจนผมมีโอกาสได้กลับมาชิงแชมป์เฉพาะกาลก็จริงครับแต่มันก็ มีความสำคัญกับตัวผมมากกับครอบครัวมากกับทีมงาน พี เค ทุกคนมากครับ
โอเคไม่
ผมไม่มีอะไรตอบโต้หรอกครับแต่ถ้าอยากแต่ถ้าเราเจอไฟหน้านะครับโจเซฟ ลาซิรี เรายืนใส่กันกลางเวทีเลยก็ได้เดี๋ยวคุณก็รู้ว่าใครหนีใคร จะมัดมือกันเลยก็ได้ แบบนี้เลยก็ได้ผมพร้อมครับผม